สวัสดีค่ะ ครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นั่นก็คือบ้านไร่กองขิงค่ะ ซึ่งที่นี่บอกได้เลยนะคะว่ามีกิจกรรมมากมายให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชม แล้วก็ได้สัมผัสกับการดูแลสุขภาพค่ะ ที่พวกเรามากันในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะว่ามาทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนค่ะ เพราะว่ากิจกรรมของพวกเรานั้นนะคะ เป็นการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับนักเล่าเรื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็เลยพากันมาที่หมู่บ้านกองขิงค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านการรักสุขภาพค่ะ
มันบ่ได้ตอบโจทย์อะหยังก็เฮาก็คงบ่ทำนะเจ้า เพราะฉะนั้นก็ต้องมีตอบโจทย์ นั่นก็คือผลกำไรตี้เอามาสร้างเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนของเฮานะเจ้า เอาใจ๊หลักนี้เนาะ ในการบริหารจัดการเรื่องของการท่องเที่ยว บ่หนีไปไหนนะเจ้า บ่หนีไปไหน
ซึ่งกิจกรรมของเขามีมากมายเลยนะคะ ก่อนที่พวกเราจะไปร่วมกิจกรรม พวกเราก็พักรับประทานอาหารว่างกันก่อนนะคะ เพราะว่าในทริปนี้นะคะ พวกเราเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกับเขาก็คือจะมีสองอย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการทำกิจกรรม การเพ้นท์ลายแก้วนะคะ แล้วก็ทำขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ และนอกจากนั้นนะคะ พวกเราก็ยังได้ไปร่วมกิจกรรมนะคะ ไปดูภาพนะคะ ภาพวาดสามมิติที่อยู่บนกำแพงของหมู่บ้านนะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงาม และทุกคนก็ได้ภาพถ่ายสามมิติที่แบบว่าดูแล้วเสมือนจริงมากๆ เลยค่ะ บ้านไร่กองขิงแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชน มีการจัดโฮมสเตย์ และก็มีกิจกรรมที่โดดเด่นนะคะ ดังไปไกลทั่วโลกเลย นั่นก็คือการดูแลสุขภาพแบบย่ำขางค่ะ ย่ำขางก็คือการที่มีหมอนวดนะคะ เขาเรียกว่าเป็นหมอนวดหรือว่าหมอพื้นเมืองนะคะ เอาเท้าของตัวเองเนี่ยไปอังกับขางนะคะ หรือว่าเป็นเหมือนเหล็กนะคะ เป็นเหล็กที่อังไฟร้อนๆ แล้วก็เอามานวดจุดที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนป่วยเนี่ยเขามีอาการเจ็บอยู่ค่ะ ตรงนั้นก็ช่วยรักษาโรคได้ค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ ที่เราไปร่วมกิจกรรมในชุมชน เสียดายมากๆ เลยค่ะ ที่ไม่ได้เห็นกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าคนนวดเนี่ยติดภารกิจนะคะ ไม่ว่างก็เลยไม่มีเวลาได้ดูกันเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทางหมู่บ้านก็ยังมีพวกสมุนไพรต่างๆ ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยสำหรับมื้ออาหารเที่ยงของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นข้าวซอยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของทางภาคเหนือบอกได้เลยนะคะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ และที่พวกเรามาในทริปนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่ง อยากจะฝึกปฏิบัตินะคะ ในเรื่องของการเสิร์ฟแบบไทยๆนะคะ ก็เลยช่วยแม่ครัวของทางชุมชนเสิร์ฟด้วยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นหน้าตาของข้าวซอยของเรานะคะ ถือว่าหน้าตาน่าทานมากๆ
วันนี้กิ๋นข้าวซอยเจ้า มียำบะม่วงตวยเจ้า อันนี้เครื่องเคียงนะเจ้า ผักกาดดองกับหอมแดง แล้วก็บะนาวเจ้า
สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รับอาหารเที่ยงนะคะ เติมไม่อั้นเลยค่ะ กับเมนูที่ขึ้นชื่อของทางภาคเหนือนะคะ และช่วงบ่ายของเรานะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเพ้นแก้วนะคะ เราจะใช้ความสามารถของตัวเองนี่แหละ ในการเพ้นลวดลายลงไปในแก้วค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำยังไม่แน่ใจเลยค่ะ เราค่อยๆ ปล่อยให้จินตนาการเรานะคะ มันเลือกสีแล้วก็ <laughs> ลงไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ไปเรื่อยๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกศิษย์อะไรนะ อาจารย์อะไรนะ
เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
รู้สึกว่าแต่ละคนนะคะมีความตั้งใจมาก พอเพ้นแก้วเสร็จนะคะ ก็จะเป็นการทำขนมค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นขนมลูกโยนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของทางจังหวัดเจียงใหม่นั่นเองค่ะ ก็จะมีการลงมือทำเองเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การนวดแป้ง แต่ไส้เนี่ยทางชุมชนนะคะเขาเตรียมมาให้ เขาปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไส้ที่เหมือนน้ำตาลผสมกับมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีเป็นสีส้มเนี่ยก็จะเป็นแครอทนะคะ ก็จะเป็นแครอทให้พวกเราเนี่ยเอามาคลุกใส่กับแป้งนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำเป็นแผ่นบางๆนะคะ พอนวดเข้ากันให้ละเอียดแล้วเนี่ย ก็ทำเป็นแผ่นบางๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาห่อใส่กับไส้ค่ะ เราก็ทำเป็นลูกกลมๆเลยนะคะ มาห่อเข้าไปกับไส้จนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่อยนำไป ต้มนั่นเองค่ะ
ต้องแบ่งอีกไหม
อันนี้เราก็ดูเทคนิคการปั้นเลยนะคะทำให้เป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบที่เพื่อนเรากำลังทำนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไปนะคะ พอไส้ใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้เป็นลูกกลมๆได้เลยค่ะ เราก็จะหมุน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 นะคะ หมุนให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ค่อยเอาไปต้มกันค่ะ สำหรับการต้มนั้นนะคะ เราก็ต้องรอไฟให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำนะคะ ให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วเนี่ยโยนลูกที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปได้เลยนะ
ลอยขึ้นมา เจ้า
เขาบอกว่าการโยนลงไปในหม้อที่มันเดือดๆนี่แหละเขาถึงเรียกว่าเป็นลูกโยนโอ้โห
โยนเลยจ้า
แต่ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนี้ต้องออกห่างๆนะคะ การที่จะโยนแป้งลงไปในหม้อเนี่ย เดี๋ยวกระเด็นได้ค่ะ เราก็ต้มจนเดือดนะคะ ก็ดูว่าแป้งเนี่ยสุกดีหรือยัง ถ้าแป้งสุกดีแล้วนะคะ ก็รอให้สะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็นำมาคลุกกับงากับมะพร้าวนะคะ ก็จัดเซตเสิร์ฟได้เลยค่ะ ซึ่งอาหารว่างมื้อบ่ายของเราเนี่ยจะเป็นขนมโยนลูกโยนนี่แหละค่ะ กับน้ำมะตูมนะคะ ถือว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สามรสนะคะ มีเผือก มีส้ม แล้วก็มีฟักทอง ส้มเนี่ยก็คือเป็นแครอทค่ะ
มือตัวเองและเพื่อนๆค่ะ
และกิจกรรมก่อนกลับนะคะ ทางชุมชนก็พาไปเที่ยวที่วัดนะคะ วัดต้นแกวนนะคะ ภาษาเมืองไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า หรือวัดอินทราวาสนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่ขึ้นชื่อของอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ของเรา เพราะถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นค่ะ
มุกนะครับ มีแห่งเดียวของล้านนาณตอนนี้นะครับ ศิลปะของวัดเขาสร้างแบบม้าต่างไหมนะครับ ม้าต่างไหมก็คือหลังคาซ้อนชั้นกันแบบนี้นะครับไม่ใช้ตะปูนะ ใช้สลักไม้ที่นี่เขาใช้เป็นที่พักพระบรมสารีริกธาตุเมื่อเขาอัญเชิญจากพระธาตุสีจอมทองอัญเชิญใส่หลังช้างขึ้นมาเมื่อก่อนเขาเรียกว่าประเพณีพระธาตุเจ้าเข้าเวียง ช้างก็จะพาพระบรมสารีริกธาตุมา drop ที่นี่พักที่นี่เพราะเดินทางไกลชาวบ้านก็จะมาอะไรนะฮะบูชาพระธาตุกันตรงนี้ เฉลิมฉลองพระธาตุพักกันตรงนี้ วันสองกี่คืนไม่แน่ใจ แล้วก็จะเดินทางต่อเข้าเวียงต่อไปเป็นประจำทุกปี
วัดต้นเกว๋นหรือวัดอินทราวาสนะคะ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ ในปัจจุบันนะคะ เป็นวัดที่ไม่มีพระจำพรรษาอยู่นะคะ ก็คือสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พักแรมของขบวนพระบรมธาตุศรีจอมทอง ในประเพณีแห่พระเจ้าเข้าเวียงค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ มีศิลปกรรมล้านนาแบบดั้งเดิมที่สมบูรณ์และก็ทรงคุณค่ามากนะคะ ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี พ.ศ. 2526 และก็ได้รับการประกาศโดยสมาคมสถาปนิกสยามเป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นเมื่อปี พ.ศ. 2532 ค่ะ วัดต้นแกว่นนะคะ เริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์นะคะ เจ้าหลวงเชียงใหม่องค์ที่ 6 ค่ะ ชื่อวัดนี้ก็ถูกตั้งตามต้นบะแกว่น ถือว่าวัดแห่งนี้นะคะ มีความงดงาม และก็ยังมีละครชื่อดังนะคะ ที่เขามาทำการแสดงที่นี่ด้วย ถ้าใครมานะคะ ก็สามารถมาเช่าชุดไทยนะคะ ถ่ายรูปกับวัดแห่งนี้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามนะคะ เงียบสงบ แล้วก็มีจุดในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งละครที่ครูอ้อนพูดถึงนะคะ นั่นก็คือละครเรื่องกิ่นแก้วกาสะลองค่ะ ซึ่งกาสะลองซ้องปีบเนี่ยอยู่ที่นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาตามรอยนะคะ ละครชื่อดังก็สามารถแวะเวียนมาที่วัดแห่งนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับทริปหมู่บ้านไร่กองขิงนะคะ ถือว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยว การดูแลสุขภาพนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของชุมชน และก็เป็นการนวดที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือการย่ำขางนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะ พอมีเวลาว่างก็สามารถมาเที่ยวชมแล้วก็มาใช้บริการหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนโฮมสเตย์นะคะ มีบริการให้เลือกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ สามารถติดต่อมาทางพ่อหลวงแม่หลวงนะคะ หรือว่าตามเพจของชุมชนได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการร่วมมือของคนในชุมชนนะคะ ไม่ได้เป็นเอกชนแต่อย่างใดนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ครูอ้อนก็เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่หมู่บ้านไร่กองขิง หรือว่าจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบนะคะ มีฝรั่งเนี่ยมาท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รีบติดต่อมาทางที่ชุมชนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูอ้อนเอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาทุกคนไปที่ไหนอีก รอติดตามครูอ้อนด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ